สวัสดีค่ะ ไม่ได้ลงคลิปมา2 วัน 3 วันแล้วเนาะ เพราะว่ามัวแต่ไปหยอดข้าว กะว่าเดี๋ยวว่างแล้วเดี๋ยวจะมาตัดคลิปแล้วลง ตอนที่เอาข้าวแช่ข้าวปลูกเนาะแช่แล้วก็เตรียมเอาไปหยอด แล้วก็วันที่ลงนาที่เอาไปหยอด ยังไม่ได้ตัดคลิป เดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาลงมาให้ทุกคนดูเนาะเพราะว่า เพิ่งจะว่างวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้หยอดเสร็จแล้วข้าวเจ้าเหลือแต่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวรอหยอด รอเขาไปไถ เพราะว่ารถที่เอาไปไถอ่ะเขาเสียเขาบอกว่าอีก2-3 วันเขาจะกลับมาไถให้ ก็พอดีรอบนี้ก็น่าจะเสร็จ ทั้งหมดที่ไปหยอดก็2 วัน เหลือข้าวเหนียว หยอดข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็เสร็จละ รอฝนลงอีกทีนึง ก็คงจะขึ้น เมื่อวานเนี้ยฝนตก แต่ตกไม่แรง วันนี้แดดเปรี้ยงเลย เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เลยหยุด ไม่ได้ไปไหนกะว่าเดี๋ยวให้แดดอุ่นๆกว่านี้สักหน่อยกะจะเข้าป่าไปหาเห็ดละโงกแดดจ้าเลย เมื่อวานนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เพราะว่าทางฝั่งลาวฝนเขาตก เห็นว่าพายุเข้าทางฝั่งลาวของเราก็เลยโดนไปปลายของมัน ก็เลยมีฝนนิดหน่อย พอดีเมื่อวานนี้ถ้าน้องชายแฟนไม่ไปช่วยก็น่าจะเต็มวัน พอดีน้องชายแฟนไปช่วย ก็เลยแค่ครึ่งวันก็เลยเสร็จ อันนี้รอคนที่เขาไปไถให้ซ่อมรถก่อน ก็ไม่เกินวันสองวัน เห็นเขาว่าอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะไปไถให้อีกเราไถรอบนี้ก็คงจะหยอดข้าวเหนียวก็คงจะเสร็จ วันนี้แดดเปรี้ยงมากเลยอะตากแดดเก็บเหง้าหญ้ารากของหญ้าน่ะ เวลาเขาปั่นแล้วมันฟูขึ้นหน้าแดงหมดเลยตอนนี้จนดำเลยหน้าไหม้เลยหน้า ขนาดใส่ <coughs> หมวกนะ เสร็จนาทางนู้นแล้วก็คงจะมาช่วยพ่อปู่อีกมาดำนา วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเท่านี้นะคะ วันนี้ก็กะว่าจะพักผ่อนเพราะว่าออกปวดแสบปวดร้อนหน้ามากเลย แดดเปรี้ยงมากเลยเนี่ย เดี๋ยวว่าจะลงไปดูหน่อไม้ด้วยสักเย็นๆสักหน่อย งั้นคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ มาอัปเดตให้ดูว่า เรายังอยู่นะคะ เรายังอัพคลิปลงอยู่เรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผู้สาวบ้านๆสะใภ้ภูไทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ